คิดเงินหน่อยจ้า
ทั้งหมด 450 บาทจ้า
นี่ค่ะ
คุณพี่คะ ซื้อสินค้าครบ 500 ได้รับสิทธิ์แลกซื้อกระเป๋าใบละ 25 บาท จากปกติใบละ 79 บาท สนใจไหมคะ
อุ๊ย กระเป๋าสวย สนใจสิ
แต่ว่าต้องซื้อเพิ่มอีก 50 บาทนะคะ ถึงจะได้สิทธิ์แลกซื้อ
อุ๊ย ขายให้เลยไม่ได้เหรอ ขาดอีกแค่50 บาทเอง
ไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อให้ครบ 500 ถ้าซื้อไม่ถึง 500 ก็ได้ราคาปกติค่ะ ใบละ 79 บาท
อุ๊ย งั้นซื้อเลย 79 บาทนี่แหละ จะมายุ่งยากอะไรให้ครบ500 บาทอยู่นั่นแหละ 79 บาทเอาไป
โอเคค่ะ 79 บาทนะคะ
คิดตังค่ะ
520 บาทจ้า
นี่ค่ะ
ลูกค้าซื้อสินค้าครบ 500 บาท ได้รับสิทธิ์แลกซื้อกระเป๋าใบละ 25 สนใจไหมคะ
เฮ้ย ซื้อครบตั้ง500กว่าบาทแล้วยังจะให้แลกซื้ออีกเหรอ
ใช่ค่ะ ปกติใบละ 79 เลยนะคะ
ให้ฟรีเลยก็ได้มั้ง
ต้องแลกซื้อค่ะลูกค้า แล้วลูกค้าสนใจไหมคะ
เฮ้ย ไม่เอาหรอก ซื้อของครบตั้ง500กว่าแล้วยังจะให้แลกซื้ออีก เอาของมาไม่ต้องใส่ถุง
ไม่มีใครเข้าใจโปรโมชั่นของเราเลย
เท่าไหร่คะ
90 ค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ว่าไงนะ ฮะ อ่ะ ใบร้อยทอน 10 บาทนะคะ ก็บอกกี่
น้อง10 บาทอะไร
เอ้าเงินทอนไงคะ
พี่จ่ายไป500ค่ะ จะมาทอน10 บาทอะไร
ฮะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ พี่ แต่ว่าในนี้มันไม่มีใบ500เลยนะคะ มันมีแต่ใบร้อย
พี่จ่ายไปกับมือแบงค์500จะโกงเหรอคะ
อยู่ไหน
เปิดกล้องเลยค่ะน้อง แบบนี้จะโกงพี่เหรอ นั่นไงกล้อง ไหน ดูซิ มันจะไม่มีได้ยังไงน้อง พี่ก็จ่ายแบงค์500น้องไป ไหน นี่ไง
ขอโทษด้วยนะคะพี่พอดีมันไปติดอยู่ข้างหลังอะค่ะ หนูเลยมองไม่เห็น
เวลาคิดเงินไม่ควรคุยโทรศัพท์นะคะน้อง
นิวนิว
เอ้าแม่ แม่มาอะไร
เอาตังค์มาให้แม่หน่อยเร็วๆแม่มีธุระ
อะไรแม่ เมื่อเช้าก็เอาไว้ให้แล้วไม่พอเหรอ
โอ๊ยไม่พอหรอก100เดียวเองแม่มีธุระใช้เอามาเร็วๆ
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะแม่
100เดียวมันจะไปพอซื้ออะไร
หนูไม่มีแล้วแม่
ขอยากตอนเด็กแกขอเงินฉันซื้อขนมฉันยังซื้อให้เลย นิวเอาตังค์มาให้แม่อีกหน่อยสิมันไม่พอ
โอ๊ยอะไรอีกเนี่ย หนูไม่มีแล้วแม่ วันนี้หนูให้แม่ไป200แล้วนะ
แต่ฉันเป็นแม่แกนะขอแค่นี้ไม่ได้หรือไง
หนูไม่มีจริงๆแม่ แม่กลับไปก่อนนะ หนูจะทำงานเจ๊จะด่า
อีลูกเนรคุณ
แม่
อยู่ไหนเอาเงินมาไอ้ลูกเนรคุณมึงอย่างนี้ไม่เลี้ยงมันให้โตมาหรอกนี่ไงเงินในบอกไม่มีจำไว้ว่าฉันเป็นแม่แกฉันขอแกก็ต้องให้
แม่ แม่ ชมพู่
ค่ะพี่นิว
ฝุ่นมันเยอะขนาดนี้หนูจะใช้แค่ไม้ขนไก่ปัดไม่ได้นะ ต้องรื้อของออกทั้งหมดแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำน่ะมาเช็ด
ค่ะพี่นิว เฮ้ยแค่ปัดก็ขี้เกียจจะตายแล้วยังต้องมาเช็ดอีก อ้ำอ้ำอ้ำ
อะไร
มาเช็ดฝุ่นช่วยหน่อยสิ
เรามีหน้าที่แนะนำสินค้าไม่ได้มีหน้าที่เช็ดฝุ่น
เอาหน้าช่วยหน่อย เดี๋ยวเราเลี้ยงน้ำนะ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 
งานตัวเองก็มาใช้คนอื่น
อุ๊ย ตัวนี้สวยจัง ตัวนี้ก็สวย
ใช้แต่ของอื่นตัวเองนั่งสบายเลยนะ
ชมพู่
เช็ดฝุ่นเรียบร้อยค่ะ
อะทำไมสบู่ถึงมาอยู่กับครีม แล้วทำไมครีมทาเท้าถึงมาอยู่กับครีมทาหน้า
Hello.
ฝรั่งเหรอ
Hello. Excuse me. Do you speak English?
เออ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ little เออ little little น้องตังน้องตังช่วยแม่ด้วย
หนูก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
เออ ค่ะค่ะ
Great. I'm looking for a good foundations. Could you help me?
Yes yes.
Is that? Oh, I'm not sure yet. I'll tell this. How much it is? Thank you so much, lovely. Bye and see you again.
<sighs> ลูกของฉันต้องพูดและเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ต้องไม่เหมือนฉัน ปิดเทอมนี้แม่อยากให้หนูไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษ
ดูอย่างมิลินเพื่อนหนูสิ เก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะลูก
มันยากแล้วหนูก็ไม่ชอบภาษาอังกฤษด้วย ถ้าแม่จะให้หนูเรียนแม่ต้องให้หนูเรียนในแอปแบบมิลิน
เรียนในแอปเหรอ แอปไหนคะ
51Talk แอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กไงแม่ เพื่อนหนูเขาเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติ
ได้ปิดเทอมนี้แม่ซื้อคอร์ส51Talk ให้ลูกเรียน
แม่พีคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่พีคแล้ว
สวัสดีค่ะ
โหแม่นิวเมื่อเช้าเจอลูกค้าฝรั่ง แม่หัวใจเกือบจะวายแน่
ถ้าคุณป้าเจอลูกค้าชาวต่างชาติ ป้าลองพูดว่า May I help you ดูสิคะ หนูเรียนมาจากคุณครู 51Talk คุณครูสอนสนุกมาก 3 2 1 Peter is bigger than Timmy.
Okay, nice one.
Peter he is bigger than me.
Yes, okay, he is bigger than me. Please match. Match. Yes, okay, nice one. Good job, Marine and Tata.
51Talk แอปเรียนออนไลน์ที่สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กๆในการเรียน มี AI ที่ช่วยครูวิเคราะห์การออกเสียง และประเมินประสิทธิภาพในการเรียน สำหรับผู้ปกครองที่อยากให้ลูกฝึกพูดภาษาอังกฤษสามารถดาวน์โหลดแอป51Talk ดาวน์โหลดฟรีทดลองเรียนฟรีได้เลย สวัสดีค่ะ
Hello, your shop is very beautiful.
ฝรั่ง
Excuse me, where is the powder puff?
Yes, yes.
Oh.
ชมพู่พี่ปวดเยี่ยวฝากเฝ้าเก๊หน่อยนะ
Sorry, where is the powder puff?
เออเออ
Powder puff.
เออเออ no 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 no.
Hey you so beautiful.
You can speak English?
Yes, I can, I can.
I want to the powder puff.
Okay. Come here. Powder puff.
Oh, thank you very much. You're so very kind.
อุ้ยของลดราคา อุ้ย95 บาทเอง แกเป็นใคร ต้องการอะไร มาจับทำไม
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
ไม่ต้องมาเล่นมุก อันนี้ฉันจับก่อน มันต้องเป็นของฉัน
ป้าดูสิ มือใครจับก่อน
มือเธอจับก่อนก็จริง แต่ฉันเห็นก่อน
ป้าเห็นก่อนมันก็คือปัญหาของป้า แต่อันนี้หนูจับก่อน
อะไร
85 บาทค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ พี่คะ พี่คะ เมื่อกี้หนูซื้อสีผมไปผิดอะค่ะ หนูขอเปลี่ยนได้ไหม
ซื้อแล้วเปลี่ยนไม่ได้คืนไม่ได้ค่ะ
แต่หนูเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เองนะคะ พี่ยังไม่ได้แกะอะไรเลย มันเป็นสีม่วงอะค่ะพี่ ถ้าหนูทำสีนี้หนูไปเรียนไม่ได้แน่เลยอะค่ะ
งั้นน้องก็ซื้ออันใหม่ไปเลยสิคะ เพราะว่าที่ร้านเราอ่ะมีกฎซื้อแล้วซื้อเลยค่ะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ ร้านนี้แหละ พี่คะ พอดีว่าหนูซื้อสีผมไปเมื่อวานนะคะ แล้วมันผิดเบอร์ขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
ลูกค้ายังไม่แกะใช้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ยังไม่ได้แกะใช้เลยค่ะพี่ กล่องก็ยังไม่ได้เปิดเลย
ได้ค่ะ ได้เลือกสีใหม่ทางนู้นเลยนะคะ
โชคดีนะที่แม่ค้าจำไม่ได้ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะ
ลูกค้าใส่ตะกร้าดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเสร็จแล้ว
ใส่ตะกร้าดีกว่าค่ะลูกค้า
ก็จะเสร็จแล้วเนี่ยบอกแล้วไงว่าจะเสร็จแล้ว
เออได้ค่ะ
โอ๊ย
มาค่ะเดี๋ยวช่วยเก็บ ลูกค้าคะมันแตกอะค่ะ
มันแตกเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอันใหม่
แต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าทำแตกลูกค้าต้องจ่ายเงินนะคะ
จ่ายเงินอะไร แตกก็แตกในร้านยังไม่ได้ซื้อสักหน่อย
แต่ลูกค้าทำแตกนะคะ ก็ต้องรับผิดชอบสิคะ
บ้าหรือเปล่าแตกก็แตกในร้านจะไม่ให้มันจ่ายตังอะไรไม่เอาแล้ว
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด 1,253 ค่ะ
ฮะ ทำไมแพงจัง คิดถูกหรือเปล่าเนี่ย
ถูกนะคะ ทั้งหมดก็มี 5 รายการค่ะ
คิดถูกหรือเปล่าดูดีๆสิ แค่นี้ก็จะ1,000เลยเหรอ
สินค้ายิงในระบบไม่ผิดแน่นอนค่ะลูกค้า
มีเครื่องคิดเลขธรรมดาไหม
มีค่ะ
มาจะกดเอง 1,253อะไร แค่นี้หมดเป็นพันเลยเหรอ
ยอดถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ สแกนจ่ายเหรอคะ
เดี๋ยว เครื่องคิดเลขเธอพังหรือเปล่า ขอคิดซ้ำอีกรอบนึง อะไร 1,253แค่นี้เป็นพันเลยเหรอ
ลูกค้ารับเลยไหมคะ หรือว่าจะเอาตัวไหนออก
เอาหมดนี่แหละ โอนจ่ายนะ
อ่ะแม่ ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ซื้อของก็ต้องถ่ายรูปเหรอ
ชีวิตต้องมี story อ่ะแม่ แม่
อะไร
ถ่ายสิ คนจะได้รู้ว่าหนูใช้ครีมแพง
โอ๊ย หนึ่ง สอง สาม
CeraVe ร้านนี้ถูกจัง 650 เอง แบบกระปุก 750 ถูกไม่ไหว ซื้อครีมไปฝากคุณแม่ดีกว่า
เอ้า เก็บทำไม
แม่มีตังค์จ่ายเหรอ หนูแค่มาถ่ายคอนเทนต์
ฮะ
แม่ค้าครับ มีมอยเจอไรเซอร์ไหมครับ แฟนให้มาซื้อ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ครับ
จำยี่ห้อไม่ได้แล้วจะซื้อถูกไหมล่ะเนี่ย มาดูทางนี้ เนี่ยมอยเจอไรเซอร์แบบซองเลือกดูซิจะเอาแบบไหน
ของแฟนผมเป็นกระปุกครับผม
ใช่ตัวนี้ไหมอ้าวเนี่ยดูซิเป็นแบบเนี้ย
ไม่ใช่ครับ มันเป็นปุกฝาสีขาวครับ
นี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
กลับไปถามแฟนก่อนไป
ถ้าผมกลับไปถามแฟน แฟนผมด่าเลย
โอ๊ย มิทีน
ครับที่รัก
เราให้มาซื้อครีมแค่กระปุกเดียวเนี่ยทำไมมันนานจังเธอรู้ไหมว่าข้างนอกมันแดดร้อนแค่ไหน
ผมจำไม่ได้ครีมที่เธอใช้มันเป็นตัวไหน
เราใช้มาตั้งกี่ปีแล้วกระปุกเปล่ากองอยู่บ้านตั้งกี่กระปุกทำไมเธอจำไม่ได้
เราขอโทษครับจำไม่ได้ครับ
เนี่ย The Original Hyalu Serum Moisturizer เป็นกระปุกฝาสีขาว ทีนี้จำได้ยัง ไปกลับเอาไปจ่ายตังค์ด้วย
เดี๋ยวน้อง ทำไมน้องหน้าใสจัง ใช้ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ หนูใช้มาหลายกระปุกแล้วเนี่ยขนาดอากาศหนาวหน้าหนูยังไม่แห้งเลยนะคะ
ไม่น่าล่ะน้องหน้าเนียนหน้าใส เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปใช้ดู